มาแล้วเข้ากล่องได้นะจ๊ะ
มาเลยมาเลย
คุณหมอ
มาเด้อแม่เด้
ช่วยผมหน่อย
อ
ใครที่เข้าข่ายแจก เข้าข่ายสูงวัยติดเตียงผู้พิการ
มาทุกคนมาจ้า
ผัดกะเพราไข่เจียวหมูสับนะครับ
เดี๋ยวสองแถวได้นะคะคุณพ่อค่ะ
ฝีมือของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับวัดโจนะครั
ตั้งสองแถวเด้อค่ะ
มามามาพี่น้องมามามารับกับมือเลย มารับกับมือเลยครับ มามาครับ มาครับอีแม่
ขอกล้องเด้อค่ะแม่
มามา
มาเลยครับต่อคิวมาเลยจ้าต่อคิวมาเลยจ้าข้าวสวยจากอุ๋งอิ๋ง
ผมยาวยำเนี่ย
ตั้งสองแถวได้เด้อค่ะ
ป้ายพี่เมฆาเร็วป้ายเมฆาพี่ออมแอม
มันเบียดกัน
น้องแม็กซี่ กินแล้วรวยกินแล้วดีไม่แห้งครับเร็วเร็วเร็วอาหาร
กินแล้วไปเบิ่งไข่ออต่อเด้อ
กินแล้วกินแล้วเฮ่งเฮ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องทุกคนเดี๋ยว ยังไง ผมว่า เบรกก่อนนะ อ่ะเด็กเล็กไป ทหารครับจิตอาสาทหาร ขออนุญาตช่วยสัมภาระ นมกล่องกับ ยูโร
ผลไม้ด้วยจากผลไม้ ข้าวกล่องน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ
หนุ่มๆทหารครับขออนุญาต ยก ขนมกับนมไปไว้ในเต็นท์ก่อนไปไว้ในเต็นท์ก่อน
มาเอาเลยครับมาเอาเลยแม่ยายมาเร็วกินแล้วกินถึงเลขเข้าใจว่านี่กินแล้วถึงเลขเร็วเร็วเร็ว
มาก่อนหมูเลย เอาไอ้ร้านน้ำหมออ่ะ
เทียบแล้วล่ะ
ทำไมนะ
อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณยายเด้อ กินแล้วอยู่ดีมีแห้งไข่ออกหุ่มพ่อง
น้องแนนซี่ครับมอบข้าวกล่องเลยนะครับ
ขออนุญาตเอา ขนมและนม ไปไว้ในที่ร่มก่อนตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่นี้
เอาเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ร้อนๆนะครับร้อนๆนะครับร้อนๆ กินแล้วตลอดปลอดภัย
มารับได้เลยครับ
มาเลยครับมาเลยอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจทอดเองกับมือครับ มาเลยนะครับคนไหนอยากทานข้าวนะครับข้าวกล่องร้อนๆจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับจากทีมงานไทยอ้อ กินแล้ว
75 ปีขึ้นไปพร้อมบัตรประชาชน 75 ปีพร้อมบัตรประชาชน
ครับว่าไงครับ จ้าว่าจังไดครับ
ต่อคิวมารับได้เลยนะครับกินแล้วเฮงกินแล้วถึงเลขกินแล้วปลอดภัยคลายอ้อคุ้มครองคุณเดียว
เดี๋ยวผมกำลังยุ่งอยู่นะครับตอนนี้ครับ
วันนี้ขอบคุณไปยังทีมงานกำนันสงนะครับผู้ประสานงานนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับภาพยนตร์คายอ้อ มาร่วมนะครับ สร้างความสุข
พี่น้องที่อยู่ ในเต็นท์นี้นะครับ พี่น้องที่อยู่ในเต็นท์นี้ฟังนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยน้องไม่ต้องใส่ครับ ผมจะให้เจ้าหน้าที่นี่ลดหลังคาลงมาเพราะว่าถ้าฝนมันจะได้ไม่สาด นะครับเดี๋ยวกลัวฝนสาด ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับเป็นระเบียบมากผมจะลดให้มันต่ำลงมา เดี๋ยว พี่เดียวเดี๋ยวบอก นะครับพี่น้องก็นั่งอยู่กับที่นี่แหละไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะประจำตามเสาแล้วเขาจะลดค่อยๆลดหลังคาลงมานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวฝนมาเนี่ยมันสูงอย่างนี้เดี๋ยวมันสาดเราอยู่ไม่ได้นึกออกไหมครับก็จะลดลงมาให้มันต่ำลงมาอีกหน่อยนะครับสักเมตรหนึ่งจากพื้นนะครับก็แจ้งให้ทราบเฉยๆนะครับเพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะประจำตามเสา แล้วถ้าเห็นหลังคา มันลดลงมานี่อย่าไปตกใจนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขามาปรับรวมทั้งเรื่องสายไฟด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าดูเรื่องสายไฟทั้งหมดด้วยตามเสาแต่ละเสา เราจะลดลงมาให้มัน ระดับจากพื้นเนี่ยสูงขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งให้ลมมันโปร่งผ่านได้ ฝนมันจะได้ไม่สาดนะครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณลุงเนวินนะครับ ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวจะลดระดับความสูงของหลังคา ก็ฝนก็จะโดนน้อยลง นี่ต้องในกลุ่มผู้สูงวัย 80 ปีขึ้นไป 80 ปีขึ้นไปแล้วเพราะ 75 เยอะมากเลย 80 ปี80 ปี 88 6 ปีนี้ 68 ถึงแล้ว 88 80 ปี
ถ่ายรูปท่านสส
80 ปี
เอาถ่ายรูปกับท่านสสไป
ท่านถ้าใครคิดว่า 80 ปีมีพร้อมบัตรประชาชนเอามาไว้กับพี่เสิร์ชก่อนเลยมาไว้กับหัวหน้าเสิร์ช แล้วก็รับไปหมดเท่าไหร่ก็เท่านั้น ใคร
ขอบคุณสำหรับท่านสสแล้วก็ท่านปลัดอำเภอด้วยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวันนี้มาส่งกำลังใจให้เราทีมงานไทยอ้อ
78 ยังสาวอยู่ คุณยายยังสาวอยู่นิดนึง
ต่อคิวมาเลยครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ
คุณยายกลับไปก่อนสาวอยู่
ไม่ต้องเกรงใจนะครับมาครับกินแล้วถึงเลขนี่เขาก็คุ้มยิงเลขกินแล้วปลอดภัยให้ออกคุ้มครอง
79ยังสาวอยู่นิดนึงอีก สาวอยู่
ได้เลยครับหยิบเลยครับของหวานหยิบได้เลยนะครับ ร้อนๆเลยครับ
ยายหยอดตา จาก80ยังสาว
ครับพี่น้องครับโอ้หนัง ที่พักพิงนะครับ
79 79หมายถึงว่า2479ได้ ต้องดูว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ไง ขออนุญาตสี่ท่านแรกก่อนนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
นางบุญมา พุทธเทพนางบุญมาไหนนางบุญมาอ่ะ เดี๋ยวนะบัตรประชาชนนี่โอเค ทางนี้โอเค โอเค นางสอนยิ่งรำนางสอนยิ่งรำโอเคไปบัตรประชาชน นายพันแก้วศรี
เหรอ
นายพันแก้วศรี นางศรีโพสี
แน่ตรงที่เขาพูดนี่แหละ
นางศรีโพสี
สักพักพ่อก็จะกลับแล้วนะ
นายแหลมสันเจริญ
อุบล
เดี๋ยวนะ นาย
บอ
ได้
เข้าไป จ้า
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐดูปีหน่อยผมมองไม่เห็น
เจอกันถ่ายครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
2485 ยังไม่ได้